สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ The Livin รามคำแหงนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าต่อไปเนี่ยตัวโซนรามคำแหงเนี่ยจะเป็น hub ขนาดใหญ่ของกรุงเทพฝั่งตะวันออกเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งรวมศักยภาพด้านต่างๆ ไว้ครบครันมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเรื่องของการเดินทางค่ะ เส้นรามคำแหงเนี่ยนะคะ จะมีรถไฟฟ้าผ่านถึง สาม สายเลย นั่นก็ได้แก่สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อเข้าเมืองและนอกเมืองได้อย่างสะดวกสบาย และยังมี Airport Link รามคำแหงด้วยนะคะ สอง ค่ะลำสาลีพื้นที่โซนสีแดงค่ะ จากผังเมืองกรุงเทพปี สองห้าห้าหก นะคะ ย่านนี้ถูกจัดสรรเป็นพื้นที่การใช้ประโยชน์ที่ดินแบบเข้มข้นเป็นย่านธุรกิจและกิจกรรมการค้าหนาแน่น รวมถึงยังเป็นย่านที่มีความคึกคักไม่หลับไหลกระตุ้นการใช้ชีวิตค่ะ นอกจากนั้นนะคะ พื้นที่ตรงนี้ยังมีสถานศึกษาแล้วก็โรงเรียนตั้งแต่อนุบาลนะคะ จนถึงปริญญาเอกเลย หรือจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ห้างสรรพสินค้าต่างๆ คาเฟ่นะคะ ร้านอาหารค่ะ รายล้อม location ตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยสะดวกสบายนะคะ และอย่าลืมมาพบกับโครงการ The Livin รามคำแหงนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนดาวน์เริ่มต้นเนี่ยแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาทเองนะคะ ยังไงเนี่ยขอฝาก The Livin รามคำแหงไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ